ห้อง สี่ศูนย์สี่ โศกนาฏกรรมที่ไม่ยอมจบ การเข้าพักและการต้อนรับที่ไม่เป็นมิตร เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อราวสิบกว่าปีก่อนกับสถาปนิกหนุ่มที่ชื่อ นัท ที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อคุมงานก่อสร้างที่รีสอร์ทใหญ่แห่งหนึ่ง เขาเลือกพักที่โรงแรมเก่าแก่กลางเมือง ซึ่งมีชื่อเสียงในแง่ประวัติศาสตร์ รถจอด นัทลากกระเป๋าบนพื้นหินอ่อนเก่า เสียงดังก้องทั่วโรงแรมเพราะมันเงียบมากในห้องโถงนั้น เสียงพนักงานพูดจาเบาๆช้าๆ สวัสดีค่ะ นัทพูดกับพนักงานต้อนรับ ผมจองไว้ในชื่อนัทครับสองคืน พนักงานมีสีหน้าเรียบเฉย ห้อง สี่ศูนย์สี่ ค่ะ ขอเตือนไว้ก่อนนะคะคุณลูกค้า ห้องนี้ แอร์อาจจะเย็นเป็นพิเศษ นัทยิ้มแห้งๆ ขอบคุณครับผมชอบอากาศเย็นอยู่แล้ว สิ่งที่นัทไม่รู้คือห้อง สี่ศูนย์สี่ นั้น คือห้องที่เคยมีเหตุการณ์สยองขวัญเกิดขึ้นจริง เป็นการฆ่าตัวตายของหญิงสาวคนหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อน และนับแต่นั้นมา ห้องนี้ก็แทบไม่เคยมีแขกพักเกินหนึ่งคืนเลย นัทเข้าห้องพักห้องใหญ่โออา แต่มีความเก่าแสงสลัวสลัวมีกลิ่นอับจางๆ นาฬิกาแขวนผนังหยุดเดินที่เวลาสามนาฬิกา สัญญาณแรกแห่งความหลอน เสียงน้ำหยดในห้องน้ำ เสียงทีวีมีสัญญาณรบกวน เสียงคนเดินลากเท้าบนพื้นพรมด้านนอก คืนแรกผ่านไปอย่างเงียบสงบจนน่าประหลาดใจ แต่นัทเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ทุกครั้งที่เขาหันหลังให้กระจกในห้องน้ำเหมือนจะมีเงาขาวๆวูบหนึ่งสะท้อนขึ้นมา นัทอยู่คนเดียว นัทขยี้ตา สงสัยจะเพลียจัด ตาฝาดไปเอง นัทเข้านอนแต่ถูกรบกวนด้วยเสียงแปลกๆ เสียงกระซิบแผ่วเบา ช่วย ฉัน ด้วย เสียงเหมือนเก้าอี้ถูกลากทั้งๆที่ในห้องไม่มีเก้าอี้ที่ลากได้ นัทลุกขึ้นนั่งบนเตียงเปิดไฟหัวเตียงมองรอบห้อง เขาเดินไปที่ประตูแล้วมองผ่านช่องตาแมว เห็นทางเดินว่างเปล่า เมื่อหันกลับมา ม่านหน้าต่างที่ปิดสนิทถูกเปิดแง้มไว้ อากาศเย็นเยือกพัดเข้ามาวูบหนึ่ง นัทรีบเดินไปปิดม่าน แต่เหลือบไปเห็นรอยเปื้อนสีน้ำตาลคล้ายสนิมบนกำแพงใกล้หัวเตียง รอยนั้นมีลักษณะคล้ายรอยนิ้วมือของผู้หญิงที่พยายามตะกุยกำแพง นัทกำลังเผชิญหน้ากับดวงวิญญาณ เสียงเพลงบรรเลงเก่าๆดังแว่วมาจากที่ไหนสักแห่ง เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของผู้หญิงที่ดังมาจากในตู้เสื้อผ้า นัทเริ่มมั่นใจแล้วว่าสิ่งที่พนักงานเตือนนั้นไม่ใช่แค่เรื่องแอร์เย็น มันคือสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ นัทเปิดตู้เสื้อผ้าอย่างช้าๆ ตู้ว่างเปล่า แต่กลิ่นน้ำหอมเก่าๆ ฉุนกึกโชยออกมา เขาตัดสินใจโทรศัพท์ลงไปที่ฟรอนต์ นัทเสียงสั่นเครือ ผม ผมขอเปลี่ยนห้องได้ไหมครับ ห้อง สี่ศูนย์สี่ มีปัญหา พนักงานตอบเสียงราบเรียบ ขออภัยค่ะคุณนัท ห้องเต็มหมดแล้ว คุณต้องทนอยู่กับเธอไปก่อนนะคะ นัทนั่งอยู่ที่ปลายเตียงหันหลังให้ห้องน้ำ เสียงน้ำในอ่างอาบน้ำเริ่มเปิดเองดังซ่า และน้ำไหลแรงขึ้นเรื่อยๆ นัทตัดสินใจเดินไปที่ห้องน้ำมองเข้าไปในกระจก ในกระจก เขาไม่ได้เห็นแค่เงาตัวเองแต่เห็นเงาร่างหญิงสาวผมยาว ใบหน้าซีดเซียวสวมชุดราตรีสีขาวเก่าๆยืนอยู่ข้างหลังเขา นัทตัวแข็งทื่อ เสียงกระซิบเย็นเยียบข้างหู ทำไม ถึงไม่มีใคร ช่วยฉัน ลมหายใจเย็นเฉียบ พ่นรดต้นคอ นัทหันกลับไปทันทีแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ดังมาจากในกำแพงเหมือนเสียงที่ถูกกักเก็บไว้ นัทมองไปที่กำแพงที่มีรอยเปื้อนสนิม รอยนั้นชัดเจนขึ้นและมีลักษณะเป็นรูเล็กๆ ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ นัทใช้เวลาที่เหลืออยู่ในห้องอย่างทรมานจนเช้า เมื่อเช็คเอาท์ เขารีบค้นหาประวัติโรงแรมจากอินเทอร์เน็ต และพบความจริงของห้อง สี่ศูนย์สี่ ข้อมูลอ้างอิง เสียงอ่านข่าวเก่า โศกนาฏกรรมในโรงแรมเก่าแก่เมื่อ คุณหญิงอรุณรัตน์ ตัดสินใจปลิดชีพตัวเองด้วยปืนพกในห้องพักเลขที่ สี่ศูนย์สี่ ตำรวจสันนิษฐานว่าเกิดจากปัญหาชีวิตคู่ นัดพบข้อมูลเพิ่มเติมจากกระทู้เก่า ว่าก่อนหน้านั้นมีคนได้ยินเสียงคุณหญิงอรุณรัตน์ร้องขอความช่วยเหลือจากในห้อง แต่ไม่มีใครสนใจจนกระทั่งได้ยินเสียงปืน นัดอึ้งพักหนึ่ง เขาเคยได้ยินเรื่องเล่าจากคนอื่น แต่ไม่นึกว่าจะพบเจอกับตัวเอง ทั้งทั้งที่เขาไปนอนโรงแรมมาหลายที่เหนือกลางใต้อีสานไปมาหมดแล้ว นัดเองไม่ได้กลัวผีมากจนขี้ขลาดตาขาว แต่แค่อึ้งที่รู้ว่าพลังงานของวิญญาณมันมีอยู่ และทำให้เขาเชื่อว่าผีมีอยู่จริงในโลกใบนี้ เขามาเจอกับการฆาตกรรมอำพราง และวิญญาณไม่ได้รับความยุติธรรมหรือเปล่าเนี่ย สงสัยต้องไปทำบุญให้ซะแล้ว เรื่องราวของนัทก็จบลงเพียงเท่านี้